คือวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากรีวิวอุปกรณ์ช่วยชีวิต คือวันนี้วันที่ 21 เนาะใช่ไหมวันที่ 21 ก็คือรถติดมากแล้วอยู่บนถนนอโศก แล้วก็ผมกลับจากดินแดงมาที่สุขุมวิท 20 ก็คือใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปวดฉี่มาก ก็เลยจะมารีวิวสั้นๆนะครับ อุปกรณ์ช่วยชีวิตก็คือสิ่งนี้เลยนะครับ มันคือเหมือนแบบถุงฉี่เนาะเอาง่ายๆ แล้วก็มีสารเคมีอยู่ข้างในเป็นแป้ง ถ้าไม่ได้ตัวนี้ผมฉี่ราดแน่นอน ก็เลยอยากรีวิวว่า เอ้ย มันจำเป็นนะยิงมีติดรถไว้ทุกคนก็ดีนะครับ แต่ว่าผมรีวิวสำหรับคุณผู้ชายแล้วกัน ถ้าจะใช้ถุงนี้คุณไม่สามารถนั่งตรงๆบนเบาะนะ แล้วก็ฉี่ได้ ไม่งั้นเนี่ยมันหก คือเกือบแล้ว ผมแบบมีเกือบกระชอกไปนิดนึง คุณต้องตะแคงข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยฉี่จากด้านข้างเนาะ แล้วก็มันก็จะเป็นถุง แล้วเขาก็จะมีถุงทิ้งให้อีกทีหนึ่ง คุณก็ใส่ถุงเนี้ยแล้วพอฉี่เสร็จ แล้วก็เอามันจะมีแอลกอฮอล์ก็เช็ดมือไปให้เรียบร้อย แค่นั้นเองจำเป็นครับ ติดรถไว้ทุกคนนะครับ ไม่เสียหาย